ถอดเลยถอดเลย นี่ไง ดื้อลุงแฟรงค์ดื้อโดนจับถอดหัวเลย
เอาหัวคืนมา
แก หัวหัวลุงอ่ะ ใครบอกให้ถอดหัวลุงแฟรงค์ รับผิดชอบด้วยนะ ลุงแฟรงค์ลุงแฟรงค์
เออว่าไง
เด็กๆบอกว่าให้ลุงถอดหัว
โอ้ยไม่เอา
อะโธ่ลุงทองดียังถอดมาแล้วเลยลุงกลัวอะไรถอดเถอะ
ไม่ทอดไม่เอา
เด็กๆบอกว่าถ้าลุงไม่ถอดนะเลิกกดติดตามนะลุง
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
มามามาเดี๋ยวทองดีถอดให้มาเร็ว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 
โอ้ยย่าย่าย่าโอ้ย
ดื้อนะเหรอลุงนี่ไง <laughs> ดื้อลุงแฟรงค์ดื้อโดนจับถอดหัวเลยลุงเป็นไงอะลุงอะ
โอ้ยบอกว่าย่าทอด
เฮ้ยหัวหัวลุงหัวหัวเฮ้ย
เออเอาหัวมาคืนลุงด้วยนะอืม
โอ้ยหลอนมากเลยลุงแฟรงค์อะ ถอดมาหัวเนี่ยดูสิเด็กๆใครที่อยากเห็นหัวลุงแฟรงค์นะพี่ทองดีจับลุงแฟรงค์ถอดหัวมาแล้วตอนนี้ปิดลุงแฟรงค์ไม่มีหัวอยู่นะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนี่หัวลุงแฟรงค์นี่เป็นอย่างนี้นี่อ่า เนี่ยเป็นอย่างนี้ยาวมากเลย <laughs> ลุงแฟรงค์เคกหัวลุงแฟรงค์นะ <laughs> ลุงแฟรงค์ไม่รู้ เดี๋ยวเรารีบดูนะเด็กๆแล้วรีบเอาไปคืนเพราะตอนนี้ลุงแฟรงค์ไม่มีหัวอยู่ หัวลุงแฟรงค์นี่เละมากเลย ตาก็เล็ก เห็นไหม แล้วดูด้านใน <laughs> ดูไม่ได้อ่ะหัวลุงแฟรงค์อ่ะ ไม่ได้มีหมวกกันน็อกเหมือนพี่ทองดีเพราะหัวลุงแฟรงค์จะแคบกว่า ต้องใส่นี่เห็นไหมเออ แล้วดูตาลุงแฟรงค์ก็มองไม่ถนัดนะเนี่ยเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู นี่นี่เห็นตาลุงแฟรงค์ไหมเนี่ย นี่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 อ่าตาลุงแฟรงค์มองอะไรไม่ค่อยถนัดหรอก เล็กกระปิดเดียวอะจมูกก็หายใจไม่ค่อยถนัดอยู่ด้านในแล้วเนี่ย ใครใส่หัวลุงแฟรงค์มองไม่ค่อยถนัดหรอก <laughs> อาละเด็กๆนี่เป็นหัวลุงแฟรงค์นะโอ้ยหนัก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  โอ้ยออกกันแล้วนี่ก็เป็นหัวลุงแฟรงค์นะ เดี๋ยวพี่ทองดีรีบเอาไปคืนลุงแฟรงค์ก่อนนะตอนนี้ลุงแฟรงค์ไม่มีหัวสงสาร <laughs> ไปแล้วครับ